กำลังต่อคิวกินร้านที่สอง นี่ไก่ย่างเหรอ โอ้โห ไก่ย่าง โอชิโซ สำบายดี ไส้กรอกห้าร้อยเยนอร่อยมาก สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ Laos Festival in Tokyo สองพันยี่สิบสาม นะคะ ด้านในจะมีอะไรบ้างนะคะ วันนี้เราจะพาไปชมกันเลยค่ะ โอเค พอแล้ว ให้บรรยากาศด้านในโดยรอบๆนะจ๊ะ แล้วก็จะมี มินิเวทีคอนเวทีมินิคอนเสิร์ตน้อย บ้านบอลพร้อม มีบางไงร้านขายผักป่าเทพ อืม โอ้ เสื้อผ้า เสื้อผ้าฝ้าย ร้านทุเรียนไง ร้านขายผักป่าเทพ คนเยอะมาก ทุเรียนมะม่วง โอ้ย นี่ไงเบียร์ลาวก็มีอ่ะ ก็จะมีเบียร์ลาวมีไก่เนาะ มีข้าวไรแง่ อันนี้เป็น จูไก่ทอด ว้าส อันนี้อะไรอ่ะ เฝอมีออมออมไก่ใส่วุ้นเส้นพร้อม ออมไก่ใส่วุ้นเส้นตำบักหุ่งลาบหมูอุ้ยข้าวเหนียวไส้กรอกไส้กรอกแซ่บๆ ไม่ใช่ น่าจะคนละร้าน อันนี้เบียร์สิงห์ใช่ไหม นี่ เบิ้งไว้ก่อนเบียร์ เคบับ เคบับเบอร์ว่าอะไร เออ น่าจะใช่เนี่ย ขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ ไอ อ๋อ ลาโซเซจิ สำบายดี สำบายดี ขอถ่ายรูปหน่อยเด้อ ขอถ่ายรูปหน่อย อ๋ออันนี้เป็นไส้กรอก ไส้กรอก ไส้กรอกโอ้ยหอม อันนี้เป็นเบียร์ เป็นเบียร์ Dark Ranger เหรอ เดี๋ยวมากินเบียร์ อันนี้เป็นไก่ย่างเนาะ สำบายดีขอถ่ายรูปเด้อ <laughs> อันนี้เป็นซุ้มยังนี่ ไก่ย่างเหรอ โอ้โห ไก่ย่าง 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 โอ้โห มันย่างไม่ทัน ร้านไก่ย่างอ่ะ โอชิโซ สำบายดี คนเยอะมาก โอ้ร้านเบียร์ลาวข้างหลัง น่ากินมาก เดี๋ยวเราค่อยมาซื้อ อันนี้ก็เกิดการร้านไก่ย่าง <laughs> กำลังต่อคิวกินร้านที่สอง ไส้กรอกอร่อยมาก
ไม่เล็กนะ
กล้วยทอด ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูกล้วยทอดก่อนดูกล้วยทอดน่ากินอ่ะ อันนี้ไส้กรอก
อันนี้ มีไส้กรอก
ไส้กรอกอร่อยมาก อันนี้จะออกสีเหลืองหน่อย อันนี้เหมือนไส้อั่ว แต่มีวุ้นเส้นด้วยนะตัวเนี้ย
ใช่ เดี๋ยวข้าวเหนียวมะม่วงรอพี่เขาทำ
ต้องรอก็เนี่ยข้าวเหนียวมะม่วง กับมันทอด กล้วยทอดมันทอด ไอ มีหมูทอดมีไส้กรอก ไส้กรอก ห้าร้อยบาทไม่ใช่ห้าไส้กรอกห้าร้อยเยนอร่อยมาก อืมชอบ หมูทอดพร้อมกระแซบ นั่งกินแบบเดียวกัน พี่ปอพี่ปอพร้อม เดี๋ยวจะพาไปซิมเบียร์เด้อพาไปซิมเบียร์ไส้อั่ววุ้นไส้ไส้ไส้กรอกวุ้นเส้น
ใช่ฮะนะ
จะเป็นเหลืองๆตัวนี้ทุกคนดู แต่แซ่บเลยแต่มันจะเผ็ดหน่อย มันจะเป็นผสมไส้อั่วใส่วุ้นเส้น อืม
มีความเผ็ดนิดนึงนะ
แซ่บอยู่ อืม อร่อย แซ่บเยอะ มันทอด อืมแซ่บ มันทอด ซาสึมาอิโมอังงิ กินกล้วยทอดต่อ กล้วยทอด กล้วยทอด อืม แซ่บ แคบหมูแคบไก่ ร้านนี้น่าสนเดี๋ยวเราลองชิมเดี๋ยวเราจะลองชิมดูสักกระป๋องเนาะ ขอหากินข้าวก่อน
เอาเลยเหรอ
กินเบียร์ ชิมา เอาอันนี้เบียร์ เป็น dark แก้วละเท่าไหร่ dark เออ
นี่เท่าไหร่อันนี้ dark
เป็นเบียร์ dark
หกเปอร์เซ็นต์นี่หกเปอร์เซ็นต์นะ
หกเปอร์เซ็นต์โอเค แก้ว เบียร์จะแซ่บเนาะ
อันนี้เท่าไหร่
เท่าไหร่คะ
อีกว่าอ่ะ
โกเฮกเวเออใส่แก้วไงโกแฮกเว เป็นขมๆแต่ก็รสจืดๆมันขมอยู่เลย
มาถือนะมาถือแอปนะ
สาวลานเบียร์ตาฮักตาฮัก ขมเหรอ ทำไมไม่ขมอ่ะ ขมมาก ธงลาว